สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าเจ็ดสี่ หกแปดแปดเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออกแปดสองสาม สามแปดหนึ่งรางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออกหกแปดแปด หกแปดแปดรางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออกแปดหนึ่ง แปดหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าเจ็ดสี่ หกแปดแปดเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออกแปดสองสาม สามแปดหนึ่งรางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออกหกแปดแปด หกแปดแปดรางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออกแปดหนึ่ง แปดหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าเจ็ดสี่ หกแปดแปดเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออกแปดสองสาม สามแปดหนึ่งรางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออกหก